เฮ้ยตรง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 เฮ้ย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 เขาวางหลอกล่อไว้ฮะเออ ถ้าได้นะฮะถ้าได้นะฮะเฮ้ย
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในการพบกินบอลบูทันเตอร์ Just Football นะครับ วันนี้เราอยู่ที่เดอะมอลล์นะครับ วันนี้เราจะมาคีบตุ๊กตา battle กับพ่อกันครับ
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลึกแล้วอย่าไปทักก่อน
เออเดี๋ยวถ้าเกิดใครแพ้วันนี้จะให้เต้นกลางห้างนะของจริง
ไม่มีใครชนะไม่มีใครแพ้ก็ไม่ต้องกิน
เออ โอ้โหกลัวอยู่อย่างเดียวเลยนะฮะ ไปท้าพ่อก่อน ลูกท้าแข่งคีบตุ๊กตาไหมครับ แพ้เต้นกลางห้างนะครับ โอ้โห
ร้อย
ป๋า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 
วันนี้เราจะได้เหรียญแล้วนะครับ
ฮะ
เพิ่มร้อยหนึ่งเขาจะเพิ่มอีกสองเหรียญ
เอาดีสิ ก็พวกตัวเราไปแค่คนละเจ็ดเหรียญ เฮีย มาเดี๋ยวกรรมการแจกให้ ณจุดๆนี้กรรมการจะแจกให้ผู้เข้าแข่งขันคนละเจ็ดเหรียญรับไปครับ หนึ่งเฮ้ยโอ้โหขี้โกงเหมือนพ่อเดี๋ยวมันเก็บเอาไว้เนี่ยทำไมรู้สึกว่าเหรียญมันทำไมเบามือจังโอ้โหลูกชายเรายังเชื่อไม่ได้เชื่อพ่อไม่ได้ยังเชื่อลูกชายไม่ได้ด้วย ครบยัง ขอดูก่อน โอ้โห สองสี่หกเจ็ดเออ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 ครบได้แล้วเจ็ดเอาไปให้พ่ออีกเจ็ดพ่ออยู่ไหน ไปนู่นพ่อเขาไปยืนดูรอรอไว้แล้ว เอาไปเจ็ดครับ เจ็ดใครจะเริ่มก่อนครับ
มันมีตู้ตรงนู้นด้วย
อ่าให้คนละแปดก็ได้อ่ะให้คนละแปดอ่ะ
นู่น
เพราะว่ามันได้แถมมาไงอ่าคนละแปด
ไม่ไปดูนี้
อ๋อมันตัวเล็กปะจะไปเอาของเล็กก่อนนะครับตอนนี้พี่ภพครับ คู่แข่งก็ตามมาติดๆนะฮะ พี่ภพก่อนนะครับคนที่หนึ่งครับ พี่ภพจะคีบ เอ้พี่ภพกำลังกวนกันนะครับกวนกวนนะครับ กวนเพื่ออะไรไม่รู้นะฮะ ไปแล้วครับตัวสีขาวครับ และ เฮ้ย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 โอ้โห พ่อครับครับพ่อครับ ไปครับ ครับตอนนี้นะฮะเขาจ้องอยู่ที่นี่นะครับ เฮ้ยเฮ้ยเขาวางหลอกล่อไว้ฮะเฮ้ยคิดอยู่แล้ว
ยังไม่ทันอะไรเลยมันปล่อยก่อนเลย
คิดอยู่แล้วพี่โบต้องการตู้ไหนครับ นี่ครับตู้นี้ครับโอ้ยของใหญ่ด้วยฮะดูพี่โบพี่โบจะไหวไหมนะครับ ได้ขยับแล้วครับ ถ้าได้นะฮะถ้าได้นะฮะเฮ้ยฮะเฮ้ยฮะ ตลอดเวลา <laughs> เหรียญที่สองครับ ตู้นี้ที่เขาต้องการและ และเขาจะได้ไหม เอาละฮะ คิดว่าได้ไหมครับ ไม่ได้ครับ เราอย่าได้ดูถูกนะครับเผื่อเขาได้ขึ้นมานะครับจะเดือดร้อนนะครับ ปั๊บ ช้า แยว พี่ภพจะมาที่ตู้นี้ครับพี่ภพได้หยอดเหรียญลงไปแล้ว พี่ภพพยายามจะใช้สูตรอะไรบ้าง ตอนนี้ภพค่อยขยับไปขยับไปเฮ้ยตรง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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ปล่อยประจำปล่อยประจำมาน่ารัก โอ้ขาดูไม่แข็งแรงเลยนะครับตอนนี้ที่ว่าจะถึงคราวของเราหรือเปล่าตัวสีฟ้าหน้าบ้องแบ้ว และ ไม่แม้แต่จะขยับตัวขึ้นมาสักสองเซนติเมตรนะครับตอนนี้ เดี๋ยวนะสองคนพ่อลูก จะสูญเงินไปปะปาพี่ปลี้หรือเปล่าอ้าวหนูอยากโดนคีบ โอ้ยั่วยวนมากนะฮะน่ารักเลยทีเดียว อันนี้พบกวนอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ลงมาแล้วฮะได้ตูดตูดตูด
โอ้
พ่อตัวเล็กแล้วฮะพ่อมุ่งไปที่ตัวเล็กครับ
โอ้ยังช้า
และ เฮ้ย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  และเธอจะเล่นครับ ไปแล้วฮะ ต้องให้มันลงช่องนะฮะตอนนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่ามันคือช่องที่เราได้นะมันจะเป็นช่องที่ตรงกันหรือเปล่า มันไม่ลงช่อง ตอนนี้พ่อขอตัวเล็กครับ คิดว่าคิดว่า หัว โอ้ยโอ้ย สุดท้ายของแต่ละคนแล้วครับ อืมผมใช้สูตรอีกแล้วครับสูตรอะไรไม่รู้ครับเล่นมาเจ็ดตัวแล้วฮะ มีการเล็งเหมือน professional ครับ ดูครับ เขาจะทำอะไรได้ไหม ลงไปที่หัวตัวสีฟ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห
ไกลเกิน
โอ้โหปัญหาคืออะไรฮะ
พอน่าจะได้
พ่อน่าจะได้มันไกลเกินอ่าดูสิครับ
มันไกลเกิน
ตอนนี้พี่ภพใจเต้นตึบแล้วนะถ้าพ่อได้ตัวนี้แต่หมายความว่าพี่ภพจะต้องโอ้
สองร้อยบาท
<laughs> หมดไปกับสายลมแปดตัวใช่ไหมคะไม่ได้เลย นั่นก็แปดตัวไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยครับ
แมตช์หน้าจะเจอกันใหม่ เชื่อ